บ่นาง ลูกเจ้าบ่ เอออายุเท่าไหร่
จักปี
จักปีถามมึงรู้ป่ะ
อายุจักปีแล้วเจ้า
เซ็กมาเซ็กใช่เจอก่อนไหม ห้าเดือน
บ่อายุเรานี่จำสิ
อายุแม่นะจักปี
อายุมันแหละอายุไหม บ่จื้อนะประมาณอ่า
ได้
สิบหกสิบเจ็ดประมาณนี้แหละ
โอ้ของเราคนผู้น้อยเนาะ
แม่นแต่ว่าแถวนี้สิบหกสิบเจ็ดก็คือว่าแหละ
ลูกเราหาเดือน
มีลูก
มีครอบครัว
เนาะ
เนาะโดย
แล้ว คนละนิดคนละหน่อย มุดเลยเชยมุดจะไหนเลย
มานะแม่มาเตอ
ก็มุดจะไหนนั่นน่ะ
ซื้อหยังแน่ เจ้าซื้อหยังเจ้า
สบายดีเด้ อสบายดีลูกล่ะ
สบายดีเป็นบ่
จื้อข่อยอยู่บ่
สบายดีได้ไหม บ่สบายดีแต่บ่ได้นะฮะขนมเพิ่นน่ะ
จื้ออยู่บ่
นบมือแหละ
จื้อกะเสียงค่อยค่อยทุกคนเลย
เฮ็ดเฮ็ดเบิดทุกคนมึงด้วยฮะสบายดีนบมือไหมลูก
นบมือมึงเด้อสบายดีอยู่เนาะ
เอาตบมืออะนะบ่แม่นนบ
สบายดีสินะ
โดยกับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะผักคะบ่ใหญ่คักใหญ่แน่แท้ อืมทอดใส่ไข่เนาะ แต่ว่าอยากสมนะยาม ป้าต้องฟืนน่ะนะ มึงแน่ฟืนเพิ่นนะ เขาเอิ้นเป็นลาบ่เป็นอิหยัง
อ๋อหมาอีหยังน่ะสาวตา
ใช้ โอ้บักสมโอฮามมายังลูก มายังไผตอบได้แน่นะ มายังดูล่ะ <laughs> ว้าเพิ่นนำหลังเขามา บ่เห็นเพิ่นได้สั่ง เออ ตอบแม่ไผตอบได้แล้วได้กินขนมนะฮะ
ขออนุญาต มาเลยแม่ลูก
มานะแม่ลูก บ่สงสัยเพิ่นนั่น เว้าลาวบ่ได้บ่สาวบุญเปียงเล็กน้อย
แม่นบางคนเพิ่นบ่
เออ โดยโดย ไปสบายดีเด้อปลาเห็นเพิ่นอยู่บ่ ฮะ
ป่ายังไม่เคยมา
ปลาบ่ลูก โอ้
ป้าบอกน้องเมื่อกี้ว่าหลังนี้ใช่ไหมคะ
อ้าวใช่บ่ และ <laughs> อ้าวงงบาด
เคยมานำเพิ่นเนาะมานำอันยูทูบเบอร์ในท้องถิ่นนี่แหละ
<laughs> เออ เฮ้ยผู้สาวบ่นี่เพิ่นเนาะ ไปไป เราบ่อยู่ซ้ำ
ไปทอนปลาแล้วว่าก็เราบ่มีโทรศัพท์เด็กมีโทรศัพท์สิโทรหาอะไร
เออมากับบ่พ่ออีก
หาอยู่หากินเนาะ
ไปสอนปลาอยู่ใช้ไม่เท่า
อ๋อต้นมะฮุ่งเพิ่นสิบ่บวมน้ำซะบ่ชุมเจ้าว่า
ไกลบ่
เนาะ
ไปตามให้ได้อยู่บ่
อ่าดกอีหลี ชื่อ
หึ
คือเอามาหุงมาตำ
ซื้อมาตำไข่
กับปลา ปลาที่ทอดปลา
สิทอดบ่
เออ
อืม คันเพิ่นบ่มีจะให้มาซื้อเนาะเย็นว่าเพิ่นมี
ปลาที่ทอดปลาฟังกัน
เออ ฮะปลาสิทอดปลา
ปลา ที่ทอดปลา
โอ้ปลาซื้อปลามาต้มบัดนี้ <laughs> อ่าโหได้บ่พอเนาะพี่น้องเอ้ย
มันบ่อยู่ซ้ำเนาะ
อืมโอ้โหสาวบุญเปียงมึงแน่
เพิ่นหัวกับหัวน้ำเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวไปที่ละงามแท้น่ะ
โอ้ไงทุกคน
มึงแน่
ภูเขา
อ่ะสินอนนี่บ่
อยู่นี่มันอยู่นี่สูงเนาะเป็นมุมสูง
แม่นคักกะดี
งามคือคนถ่ายหั่นแหล้ว
งาม
ถนนน่ะอยู่ลุ่ม
งามขอลาว่างามคือคนไทยอย่าย่องนะอืม
แสดงว่าบ่ปานใดใช่เนาะ
เออแสดงว่าบ่ปานใดแล้วคนไทย
เอาทุกคนนะย่างกลับบัดนี้ ต้มขนมให้เด็กน้อยพุ่นแหละ เด็กน้อยพร้อมรับเสมอเนาะเด็กน้อยบ่ได้ไปไส ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ว่าปลาเพิ่นมาหา
อ้าพี่น้องเอ้ยถือว่าหมู่บ้านเพิ่นนี่สูงทั้งนั้นก็สูงทั้งนี้ก็สูงมันมาเจอกันโอ้ยงามพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอันนี้เฮือนบ่ได้ว่าจังไดเด้เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นเฮือนบ่ ทางบุญเปียง เจ้าว่าเฮือนบ่เฮือนแล้วเนาะ
แม่นเพื่อน
แต่ว่ายันเฮือนเก่าเพิ่นหั้นนะเฮือนเก่าเฮือนแก่ตะกี้หั้นนะ ฮะแม่นยังเฮือนบ่ลูก
มันยากอีกแล้ว
เอาญาติอีกแล้ว โอ้ยเนาะนี่
ไปหลังไป
ถอยหลังได้เลยเด็กน้อยย่านพี่น้อง
โอ้โอ้บ่แพ้เหรอ
อ้าตกกันว่ากระตกกระกิ้งลงเลยได้
สไลเดอร์เลยเนาะ
จะได้เด้อ อืม นี่พี่น้อง คันมันมาฝนตกเนี่ยก็มื่นนั่น ตลาดต่ำเราได้ ฝนสิมาอีกแล้วบ่เนาะ ฮะ
เมียบ่ลาว
เมียบ่ละนี่เพิ่นน่ะ
เมียบ่ลาว
เอ้ยเอ้ย จักเอ้ยแล้วชื่อหยังไว้เพิ่นน่ะ กำลังเตรียมของแจกเด็กน้อยพุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> หมู่บ้านเพิ่นก็ว่าสามสิบหลังคาหนึ่งก็หลายแท้เด็กน้อยเนาะ
มามื้อนั้นหลายกว่านี้
เออบ่ ครอบครัวละโลพุ่น <laughs> คือสิแม่นอยู่คันว่าครอบครัวละโลเนาะ อืม เอาซอยเพิ่น
นี่จะแจกที่เดียวเลย
เทก่อนบ่
เราคือผู้ติดตามที่ดี
<laughs> จับกล้องให้อย่างดีเพิ่นว่าติ
จับก็จับกล้องอย่างเดียว
เฮาเป็นบริการเพิ่นดอกครับ
เริ่มหน้ามืดตาลายแล้ว
หิวข้าวบ่
จักจังได้ เอาเด็กน้อยมาบ่
โอ้ยใช้เด็กหน่อยนี่ อ้าวตุ มีมีไผ มีไผซื้อหยังแน่อั่น
สบายดีเด้
เจ้าซื้อหยังเจ้า
อ สบายดีลูกล่ะ
สบายดีเป็นบ่
จื้อข่อยอยู่บ่
สบายดีได้ไหม บ่สบายดีแต่บ่ได้นะฮะขนมเพิ่นน่ะ
จื้ออยู่บ่
นบมือแหละ
จื้อกับเสียงค่อยค่อยทุกคนเลย
เฮ็ดเฮ็ดเบิดทุกคนมึงด้วยฮะสบายดีนบมือไหมลูก
นบมือมึงเด้อสบายดีอยู่เด้อ
เอาตบมืออะนะบ่แม่นนบ <laughs>
สบายดีสินะ
เออเอาชงมือ
นบบ่ ข่อย
สาวชุดา
เอามือหนึ่งข่อยอันค่ากล้องเนาะเจ้าอนุบทองสบายดี
เจ้า เออเจ้าหนุบสองลูก แล้วมือหนึ่งเราจับกล้องแล้วเราเวนเจ้า
นบเบิ่งเด้อลูก อ่ะสบายดีป้าลุงเด้อ
อ่าหนึ่งสองสามอ่ะสบายดี
โอ้ยยังสั่นแหละเนาะ
เอ อห่าโอ้ยใครอยู่ดอกแบบนี้เนาะที่ได้กินขนมด้วยดอกบัน
ไปเป็นได้ทุกคนเลย
เออเป็นนักเรียนทุกคนบ่
เบิ่งอยู่นะเพิ่น
เรียนอยู่บ่ลูก
เอาขนมมาแจก
นี่ เรียนและกะรู้จัก
มาตอนนั้นฝนตกเนาะ
อืมเป็นตาหักตาแพงกันดิจื้อบ่
เพิ่นจื้อข่อยอยู่เพิ่นว่า โอ้ย
อืม
บัวเพียงบัวเนาะเรียนสรู้สลอยอยู่
อืม
มาเรียนแถวถาเด้อจะได้เพิ่นสิแจก
เรียงแถวบ่
มาต่อแถว
อ่ะอ่ะมาต่อแถวละ
นี่ลงมาพี่ลูก งานมาโลด
มาพี่มาพี่
มามา เอาขนม คือคืนขนาดทุกคนเลย ที่มาไป
ที่ต่อแถวกันเป็นอยู่บ่
ต่อแถวลูกละ
ให้เอาแล้วก็ย่างวนออกพุ่นเลยเนาะ
เออ เอาแล้วละย่างไปข้างนั่นเด้อลูกเด้อ ได้ไกลมาเลย
นกมือเอาหน่อยลูก
นบมือเลยลูกละ นบมือลูกนบมือ
ตังเกะไตตังเกะตังเกะไต
เออตังเกตเตเอ้ย
เจ้าซ้ำสิบอก
<laughs> ตังเกตเตมันคือนบมือสิประมาณนี้เนาะ
ขอบใจแน่ยังสิกับบุ
โดย
ได้หลายความหมายเนาะ เอาหอบถ่ายทางหลังได้เลย ไปทางหน้าก็เด้อ
โดย
ทางใดทางหน้า
บ่เห็นคักปานใดก็ได้อยู่ดอกพี่น้อย <laughs> เออต่อแถวลูกต่อแถว เจ้ากายเจ้าบ่ได้เด้อ
อันนี้สงสัยเพิ่นมาหลายเทื่อแล้วเนาะ
มาหลายเทื่อแล้ว
เกะนก
เห็นรถแล้วเพิ่นเล่นแม่น
หาทาง
ตังเกะไตก็ก็ตังเกะเออ นกนกนกเออตังกี้ไหม ฉันทำมาจ่ายให้แล้วนะ
ไปหนาเพิ่นบ่มาให้
เออ
<laughs> นมมือลูกเออ เฮ็ดได้ไรก้มนมมือก่อนลูกเออ
ป้าย
ทำไงก่อน
อ๋อ
ทำไงก่อน
เจ้ายืนกายแถวได้ค่ะ
เออเที่ยวหลังต้องมาแจกไป
เออ
เจ้ายืนกายแถวเจ้าบ่ได้ลูก
เอออาตะกี้อาตะกี้เรียนแถวเออ
เออเจ้ายืนกายเรามาก่อนได้นางนี่น่ะ
อะไรบางครั้งนี่ยังบ่ได้บ่เนี่ย
เรากายแถว
อ้างตาต่ำเด้
เออ
เออให้ให้ป้าป้าให้ให้คนน้อยก่อน
ตาบ่เห็นบ่จัก
อ้าวต้อยจ้ะ ขับใจอันขับ
โอ้ เออสมอันว่าเพิ่นว่าว่าสิบหลังคาเฮือนเอ้ยสามสิบหลังคาเฮือนอยู่เนาะเด็กน้อยจ้ะ โอ้
อ๋อหมู่บ้านนี่สามสิบหลังคาเรือนบ่
เอ็มจ้ะ
แม่น
เอ็ม
ขับใจขับใจแล้วต้องขับใจ
นี่ รถติดหล่มยายช่วยดันบ้างเนี่ย
ฮะ
เต็มปาก
อ้าวไปช่วยดันขนมคืน
<laughs> ตกใจเบิดแล้วว่าคนอื่นบ่เว้าแล้วว่าตกใจแน่นอนตรงน่ะ
มุดเลยเชยมุดจะไหนเลย
มานะแม่มาเตอ
ก็มุดจะไหนนั่นน่ะ
เออ <laughs> เออเอาเลยพ่อใหญ่ เข้าไปโลดตัวแถวแล้วเนาะ นี่พ่อใหญ่ตัวแถว
อืม
ป้า
แต่แล้วก็เลยเลยเลยก็
ก็เลยก็ อ้าวเอ้ยนี่จะได้ด้วย
เอ้าแล้วก็ไม่ได้แต่พอเบอร์เลยไม่ดีค่ะเยอะ
เออ เออ ดู
โอ้ย
หมอนี่ก็คือลูกชายครับ
โอ้ยนี่หล่อเขาเนี่ย
งาน
เอาเฮ้ยพิเศษนี่ยกมือไหว้สวยเนี่ย
งานมื้อหน้าแลยกมือไหวงามๆเด้อ
อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยว กินเล่นไปด้วย
ขอบใจนะตุ
ขอบใจ
โดย
เอาไปหมดเลย
นกงามๆเออเป็นสาว
เนาะเริ่มแล้ว
<laughs> นี่มาบอกไม่เท่านกงามๆ <laughs> บ่แม่นได้ไม่เท่าบอกเด็กน้อยเลย
ไอ้นึกถึงผมแล้วคุณยาย
เรนเอาจ้ะ กินอย่างเด็ก
บรรยากาศหมู่บ้านของบ่าว
ไปยังบ่ให้เอื้อยเพิ่นในป้า
ประมาณนี้แหละพี่น้องได้กินขนมเนาะ เขาก็สิได้คุ้นหน้าคุ้นตาพี่น้องเมื่อรถจอดอยู่เฮือนของบ่าวทางบ้านนอกก็แล่นลงมาหาแล้วเนาะ ที่มาแจกขนมเนาะเพราะว่าจัง คือเนาะเพราะว่ารถมาแต่ละเทื่อเนาะต้องแจกขนมเนาะ ตอนนี้เขาบ่ได้แจกก็น้องก็มาที่เต้นกันทีละเนาะ
เออ บรรยากาศอัน แจกเล็กน้อยแล้ว ถือว่าบ่ฮอดเฮือนฮอดซ่านดอกพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วบ่
<laughs> กินกันเลย
ได้แล้วก็กินให้เบิ่งเลยเนาะ
เนาะ เอ อปกติเพิ่นไดเนาะให้ผู้ใหญ่
อันนี้ผู้ใหญ่ไหม กินแล้วนึกถึงผมนะ
เออ
นี่ให้ไล่มาเลย
ให้เลย อ้าวเฮ็ดหยังอันนั้น
ให้ไล่มาแล้ว
เอาเลยยายตาเท่
โอ้
เขาบ่ถือนะทางนี้เนาะ
บ่
เขาฟัน
เอาลงเลย
โดย <laughs> อ่าอยู่เนาะมัวแต่
ใจหลายๆเด้อที่มา
เอออ้วนอีหลีเนาะหมอน้อยๆนี่
ฟ้ามาอ่า ฟ้ามาหับของแจกเพราะว่าลืมปิดหอนนุ่มก็เลยบอกให้เอาลงซะพี่น้องเอ้ย
เอออ้วน
มาหานี่แหละ
อืม
เบื้องหน้าแล้วก็เอ้ย
เอ้ย
น้อยนะอันนี้นะ บ่บ่สิ
จงสีน้อยแท้เนาะ
ตามมันลูกมาอีกแค่มีบ่มี
เดี๋ยวสิถามเบิ่งก่อนเท่าใดมีหยังป่ะ
เข้ามาได้มาเออยิ้ม
เอาเอาเอาอายบ่น่ะ
ทำไมผมหล่อเลย
<laughs> คืนละบัดนี้ผู้รับผู้ให้ก็ได้ บ่น้องละหลานบ่หรือลูกอะนะอุ้ยเพิ่งสิแม่นลูกได้บัดบ่นาง
ผู้ช่วยก็เหืออะไรค่ายย่อยเลยเนาะ
ลูกจะบ่ เอออายุเท่าไหร่
จักปี
ลูกเรา
อายุจักปีแล้วจ้า
จักปีถามมึงรู้ป่ะ
เซ็งมาเซ็งใช่เจอก่อนไหม
เชิญ
ห้าเดือน
บ่อายุเรานี่จังสิ
อายุแม่นะจักปี
อายุมันแหละอายุไหม บ่จื้อนะประมาณอ่าสิบหกสิบเจ็ดประมาณนี้แหละ
ได้ โอ้ของเราคนผู้น้อยเนาะ
แม่นแต่ว่าแถวนี้สิบหกสิบเจ็ดก็คือว่าแหละ
ลูกเราหา
มีลูก
มีครอบครัว
เดือนเนาะ
เนาะโดย
แล้ว
คนละนิดคนละหน่อย
อืม
ใกล้จะเป็นมะขามขอเดียวเลย
<laughs>
เอ้าเหรอต่อห้อยเหรอไอ้
ต้นมะแข้งก็ได้ปีนบ่ต่อไป
เลย
ต่อคิวต่อคิว
เดินมาใกล้อยู่
<laughs>
เอาแล้วที่มังกรมัน
คือสั่งของป้าตองเนาะเรามาเป็น ซองแล้วนี่พี่น้อง ครั้งที่หนึ่งก็มาแจกครั้งที่สองก็มาแจกเนาะ ก็เบิ่งเบิ่งไปตามนี่ของกินที่เราซื้อนี่ก็โอ้ยได้หลายแล้วพี่น้องเนาะถ้าเป็นเงินลาวกันน่าจะฮอดล้านสองล้านสามล้านพุ่นแหละเนาะ ขนมนี่บ่แม่นน้อยๆแล้วเนาะมื้อนี้พี่น้อง
ก็กระเป๋าไม่ตู้แล้วนักยังได้ขายไปเลย
ขอบใจป้าเพิ่นเนาะที่ลงท้องแล้วก็ให้เด็กน้อยได้กินแจกขนมนี่เนาะ
ถ้าอวยพรให้ปลาแน่เด้อ
เบิ่นเจนอยู่อ่ะ อยู่อ่ะยังยังไอ้
ยัง
อยู่อ่ะยัง
ข่อยกระเปก่อนเราอีกได้ยังขอ
อยู่อ่ะอยู่อ่ะยังยัง
เราเก่ง
<laughs> ข่อยก็เดาไปหั่นแหละข่อยก็ถือ
อืม
<laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะขนมเบิดไปหลายเติบแล้วเนาะ เกือบอยากเต็มแล้วเนาะทางรถนี่แต่ว่า
เบิดเบิดเกินครึ่งแล้วนะ
อืมยังบ่พอเนาะ หมู่บ้านมีแต่สามสิบหลังคาเฮือนแต่ว่าเด็กน้อยหลายพี่น้อง
<laughs> เล็กน้อยหลายเพื่อนละโลไปจักเบา
<laughs> แม่นโอ้ยครอบครัวหนึงเป็น อย่างน้อยก็หกคนหมดแล้ว
อืม
แถวนี้เขาเจ้า
ถึงครึ่งครึ่งโลเนาะ
ครึ่งโล
แถวบ้านนี่เขาเจ้าเอาลูกหลายนะแถวบ้านนอกนี่
เออ
ครอบครัวหนึ่งบ่มีดอกคนหนึ่งสองคน
มันมันเป็นอะไรคือว่าเอาหลายแท้เนาะ
โอ้ยมันจักอะไรนะแต่บ้านนอก ก็กินได้แต่เขาบ่อยากกินนะ
โอ้กินได้แต่เขาบ่อยากกินได้ลูก
แถวนี้เนี่ยมันบ่มีดอกครอบครัวที่แบบมีลูกคนหนึ่งสองคน
เออบ่มีบ่
เป็นห้าห้าคน
เออโทษ
ขั้นต่ำ
ขึ้นไป
โทษโทษ
เท่าไหร่ขั้นต่ำเนาะ
ขั้นต่ำนี่บ่ขั้นต่ำสาม
สามคนเนาะ
โอ้ แต่สะเออเจ้าสิเอาตัวอย่างบ่อืม
เออ ฮอดเจ็ดแปดคนก็มี
อ่าโทษ
ประมาณนี้แหละเด็กน้อย
ขนาดสามยังแทบตายพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าขั้นต่ำได้นี่สามนะ
อ่า
เฮาว่าหลายเนาะสามเนาะอืม
แม่นสามถือว่าหลาย
โดย
อันนี้ยังน้อย
อืม
โอเคเนาะทุกคนก็จะได้
ใช่เด้อวยพรให้ปลาเพิ่นในเด้ออันว่าได้รับแล้วบาดนี้
<laughs>
บ่เป็นบ่เนาะน้องๆเฮาที่ได้รับขนมไปเนาะบอกเพิ่นเด้อค่ะ
ก็เป็นอยู่นะไปเอาอย่าไปขอบใจขอบใจอย่านะเลย
เออเออขอบใจเพิ่นเด้อค่ะน้องล่ะ
<laughs> เขาบ่จักเขาแบบ โอ้ยบ่กล้านะเด็กน้อยเนี่ยแม่นเขาขี้อายบ่กล้า
บ่กล้าบ่อายเนาะเบิ่งแล้วอาย นบเอาลูก
โอ้มาสุดก่อนนะแห่งกว่านี้เพิ่นบ่ยะเพิ่นย้าน
โอ้บ่
อืม
<laughs> มาตอนแรกอะ
มาหลายๆเทื่อเพิ่นก็สิบ่บ่บ่อายบ่ย้านได้บัดนี้เนาะ
แม่นเพิ่นยังทันลื่น แม่น
เอาพี่น้องกะจังได้กะขอบใจทางทีมงานหลายคนเนาะที่มาอ่าซื้อขนมแล้วก็ลงหมู่บ้านของบ่าวไทยบ้านนอกเนาะแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอบใจทางทีมงานหลายคนอ่ะ
อืม โดย
บ้านพูนบ่ ปากแหวก โอเค
ไปขอบบุญขอบคุณป้าเพิ่นหลายๆที่มีน้ำใจซื้อข้าวต้มขนมมาฝากอ่าเด็กน้อยทางแบบพี่ใดพี่น้องเอ้ย เมืองเซโปนเนาะ บ้านดอนหยังก็ ลืมสาวบุญตาก็ได้เนาะมันบ่คุ้นเราก็เว้ายากเว้าซ่า <laughs> อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่ว่า สิได้เดินทางไปแจกต่ออีกพี่น้องเอ้ยเนาะโดยไป เห็นแบบนี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ว่ามีมีจิตใจเนาะหรือว่าสงสารเด็กๆน้อยๆชนบทอ่าบ้านชนบทบ้านเฮาหั้นนะก็มาซอยได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ อ่ะให้ให้แล้วก็เป็นตาแบบ อยากให้กินนะนะ ผู้ให้ก็ดีใจเนาะเบิ่งแน่กินว่าซั่นเนาะ โอ้เขาเจ้าก็บ่เคยกินเพราะว่ามานี่อย่างที่เฮาอ่าเห็นมานี่ก็โอ้ในเมืองก็ไกลได้พี่น้องเอ้ย ไปไกลอยู่ มันหานค่าก็คือสิบ่มีแหละเนาะในบ้านเพิ่นนี่ โดย ค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อ โดยสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดีสบายดี